อ่ะเดี๋ยวมาเราไปหาเลขก่อนดีกว่าก่อนอย่างอื่นนะผู้ชมนะเดี๋ยวอื่นจะ เลย อ่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่นี่นะผู้ชมนะ เอากี่ตัวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้นะครับ เดี๋ยวขอพรให้ที่นี่ก็ถือว่าเป็นวัดสวยนะครับผู้ชมแล้วก็เป็นวัดขลัง นะมีคนหลั่งไหลมาแล้วก็เป็นพระศิวลีที่ นาชาลือตินะครับผู้ชมนี่ที่แน่นอนนะ วันนี้เป็นวันรวย คนแบบไม่ต้องมอง อ้าวไม่เห็นแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนนะเอาหนึ่ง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 นี่เลขหนึ่ง เห็นไหม เลขหนึ่งนะเลขหนึ่ง ใส่ไปนี่ขอจากพระศิวลีท่านผู้ชม นะครับ เอาเลขหนึ่งอีกอ่ะ เห็นไหมเลขหนึ่ง นี่เลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่เลขเก้า นะหนึ่งหนึ่งเก้าท่านผู้ชม นี่นะขอกับองค์พระศิวลีที่องค์ใหญ่นะ องค์ใหญ่ที่สุด ก็ว่าได้ นะครับ อันนี้เขาจะมาขอเข้ามาลาบวชนะ นี่ เขาจะลาบวช นะ ใครที่อยู่ด้านเนี้ยขอเข้ามาลาบวชก็ อันด้านนู้นก็จะเป็น เทพทันใจนะผู้ชมนะที่เขาปิดอะไรให้คุณพี่เดินเดินเลยครับ นะครับก็วันนี้มีคนลงนะอยู่นะผู้ชมนะ อันนี้เป็นพระศิวลีที่ใหญ่ ท่านผู้ชมเห็นไหมองค์ใหญ่ไหมสูงนะเนี่ยผมอยู่ที่สูงเนี่ยเห็นไหมคนหลั่งไหล นะครับ แล้วก็มีการขอเข้ามากรรม
ข้างนอกข้างนอก
มีนะผู้ชมคนเยอะที่เขาติดแอร์แล้วนะผู้ชมอันนี้เขาติดแอร์แล้ว นะครับ
ที่ล่วงลับไปแล้ว
โอ้สบายเลยเนี่ย
จงเปิดตั้งใจ
ไม่ร้อนแล้วนะ ฟังช่วยหน่อยไหมดีไหมดีกันเลยไหมเออ
ผู้เริงเป็นผู้เรียน
เอออาจารย์เต๋าให้ลูกศิษย์สบายหน่อยเถอะนะ
เปิดชื่อตัวเอง
ไม่จะตากแดดนะ
หน้าตาเป็นชื่อเล่นท้ายที่สุด
ในบรรยากาศนะที่นี่เขาติดแอร์นะท่านผู้ชมนะใครจะรอรอน้อยรอมากอะไรก็ตามแต่ก็ค่อนข้างที่จะสบายใจแล้วฮะ เพราะพระอาจารย์เต่าเนี่ยท่านติดแอร์ให้
สังขาราอุปัตวายะธรรมิโนสัพพิตวานิรุติ เตสังอุปัสโมสุโข อาจิระวัตยังกาโยปัจริโยวิโสสติพุทโธเปตะวิญญาโนติรังทางมุตริสัญญา
อันนี้ก็เป็นการขอขมากรรมนะท่านผู้ชม นะ วันนี้พาผู้ชมมา การขอขมากรรมนะครับที่วัดใหม่สุดิษฐารามหรือพระอาจารย์เต่านะ ท่านผู้ชมนี่ก็คือสายขังอีก เช่นเหมือนกัน ท่านผู้ชมนี่บรรยากาศท่านผู้ชมที่เขามารอขอขมากรรม
ตั้งใจว่าตาม
ตั้งใจว่าตาม
ที่นึกชื่อได้ก็ดี นึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ภพใด ภูมิใด
เนี่ยบรรยากาศท่านผู้ชมนะ
สถานที่ใด ขอจงรับบุญใหญ่ ที่ข้าพระเจ้า ลูกหลานเหลน ตั้งใจอุทิศให้ เมื่อได้รับแล้ว
เป็นการขอขมากรรมนะผู้ชมนะ
หากอยู่ในที่ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อได้รับแล้ว หากอยู่ในที่สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้น นะถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้า ขอถอนคำสาบาน ขอถอนคำสาปแช่ง ที่ข้าพเจ้า เคยสาบาน เคยสาปแช่ง ผู้อื่นเอาไว้ จนเป็นเวรกรรม ขอถอนออกไป ให้หมดให้สิ้น ข้าพเจ้า ขอถอนคำสาบาน ขอถอนคำสาปแช่ง ที่ผู้อื่น
เป็นบรรยากาศ
เคยเผาพริกเผาเกลือ เคยสาบาน เคยสาปแช่ง ตัวข้าพเจ้าไว้
อันนี้เป็น
ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ที่ข้าพเจ้า เคยด่าพ่อด่าแม่ เคยทำให้พ่อแม่เสียใจ เคยทำให้พ่อแม่มีน้ำตา
บรรยากาศท่านผู้ชมแน
เคยพลาดลูกพ่ลาดเมีย เคยพลาดลูกพลาดผัว เคยเป็นชู้เข้ามา เคยเป็นหนี้เป็นสิน เคยออกดอกเงินกู้ ออกกำไรเกินควร เกินเข้ามา
บรรยากาศนะที่วัดใหม่
ให้ครอบครัวใจ
ดิษฐารามที่มีพระศิวลีองค์ใหญ่ นะที่มีพระอาจารย์เต่าที่ท่านเจิมหน้านะท่านผู้ชมนะ อันนี้วันเป็นเป็นวันหยุดด้วยท่านผู้ชมนะคนก็จะมาไหว้พระนะครับแล้วเป็นวันโชคดีด้วย
ด้วยนะโมพุทธายะ สี่คนสิบบาท
นะครับนี่องค์ใหญ่ที่สุดนะในย่านนครชัยศรีเนี่ยท่านผู้ชม
สิบบาทสิบบาท ที่ติดตัวข้าพเจ้า
นี่บรรยากาศนะให้ดูบรรยากาศนี่ท่านผู้ชมดูบรรยากาศเนี่ย
ครอบครัวข้าพเจ้า ที่เคยบนบานศาลกล่
นี่คือจุดหนึ่งเหมือนกันนะที่เป็นจุดปังที่คนเขามาไหว้พระขอพรนะผู้ชม
ไม่เป็นไรแม่
นะครับ
จ้าอ่าสาธุบุญนะแม่นะร่ำรวยนะคะโชคดีนะคะแม่ สาธุบุญ
นี่ก็เป็นแผนกของวัตถุมงคลนะผู้ชม นะครับที่วัดใหม่
อันนี้เป็นสาริกา
สุประดิษฐารามนะผู้ชมนะ
เวลาเจรจาพูดคุยนะ
สาธุจ้ารวยพันล้านจ้า
อ่าใครสนใจนะสาริกาลิ้นทองนะคะพลังหน้าทองเสน่ห์เมตตาเดินเข้ามาด้านนี้ก่อน
รวยพันล้านจ้าวันนี้ถูกหวยจ้า ไหว้พระขอพรให้ครบแล้วปล่อยปลาด้านหน้าวัดนะจ๊ะ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
สวัสดีจ้ะ
วันนี้คนเยอะนะจ๊ะพรุ่งนี้คนเยอะมากกว่า
นะครับมันเป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะ นี่นี่วัตถุมงคลนะครับ
สองร้อยจ้า
ที่คนที่เขาเช่าวัตถุมงคลนี่ผู้ชมถือว่าเป็นสุดปังนะเลือกเอานะมีพระลักษณ์หน้าทองนี่ฮะนี่คือพระลักษณ์ครับ พระลักษณ์หน้าทองที่วัดใหม่สุประดิษฐารามนะผู้ชมนะ ก็ถือว่าเป็น
ขอให้ได้เป็นเศรษฐีคนใหม่นะรวยแล้วรวยอีกนะคะ
บรรยากาศอย่างนี้เลยนี่ วันนี้เป็นวันรวยท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันรวย
รวยไม่บรรยะบรรยังนะคะ อ่ารวยไม่รู้จักพอนะคะ
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่คือ
ไม่มีจากนี้จะไม่มีนะคะจ้า
เอ่อไหว้ให้ครบสี่ที่นะคะ
สาธุนะคะ
เดี๋ยว
อ่าขอให้ได้เป็นเศรษฐีคนใหม่นะคะวันนี้นะเฮงๆปังๆทุกคนนะคะพี่กลับไปนะคะขอให้รับทรัพย์ก้อนโตรับเงินก้อนใหญ่นะ
แม่นี้เป็นเหรียญหนุนดวงค่ะสี่ร้อยบาทสามร้อยสองร้อยค่ะ
คนที่เกิดวันจันทร์แล้วก็วันเสาร์นะปีนี้ชงนะคะ
เดี๋ยวเราเมื่อของด้านนี้เลยนะคะ
อ่าเอาเหรียญหนุนดวงไปด้วยนะ อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญหนุนดวงนะคะคนไม่ชงก็พกได้นะคะพี่อ่ามีสี่อย่างอยู่ในองค์เดียวกัน
เดี๋ยวแม่มาค่ะขอ อธิษฐานขอพรนะคะอธิษฐานเสร็จคือแล้วก็ลงไปเลยนะคะ
ใส่กระเป๋าสตางค์ไปได้เลยนะคะแม่รวยพันล้านหลวงพ่อให้ไปรวยพันล้านค่ะ
นะครับนี่เป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะ
อ่าวันนี้นะมาเจิมหน้านะจ๊ะรวยพันล้านนะคะอ่าหลวงพ่อเต่านะให้ไปรวยพันล้านนะคะรับทรัพย์ก้อนโตรับเงินก้อนใหญ่นะคะ
เดี๋ยวเรามือขอดูด้านนี้นะคะพี่ไหว้พระให้ครบสี่ที่นะคะ
นะครับเป็นบรรยากาศนะที่วัดใหม่สุประดิษฐารามนะที่พระอาจารย์ที่ท่าน
อธิษฐานขอพรนะคะอธิษฐานเสร็จคือ
เมตตาลงหน้าหน้าทองให้นะครับก็คือเป็นบรรยากาศสดๆเลยผู้ชม
ด้านหลังจะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะด้านล่างจะมีพระราหูแล้วก็พญานาค
อันนี้เขาลงพลักษณ์หน้าทอง
อ่าเสริมดวงดีการงานดีการเงินดีเป็นเหรียญหนุนดวงนะคะ
แต่ละเมื่อขอถุงด้านนี้เลยนะคะ อย่าลืมไหว้พระ
ท่านผู้ชมชมบรรยากาศที่สดๆนะที่ตรงนี้เลยนะครับที่วันนี้มีนาคเขาจะลาสิกขาบทนะท่านก็จะมา
แต่อันนี้จะเป็นลงยานะพี่นะ ลงยาจะสวย สามร้อยบาท
ขอโหสิกรรมนะผู้ชมนะนี่คือลงพลักษณ์หน้าทองนะครับ วันนี้คนเยอะนะผู้ชมนะคนเยอะเพราะเป็นวันวันหยุดด้วยนะผู้ชมแล้วก็วัน วันปังด้วยนะคุณผู้ชมนะพระอาจารย์ก็คงจะต้องต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องรับแขกเยอะพอสมควรนะผู้ชมนะ
รับเงินปักถุงเลยค่ะร่วมบุญกับหลวงพ่อได้นะร่วมบุญหนึ่งร้อยรับวัตถุมงคลกลับได้ได้หนึ่งชิ้นนะ
อธิษฐานขอพรนะคะอธิษฐานเสร็จ
บุญกันได้นะคะ ปัจจัยที่เราร่วมบุญที่ซื้อบูชามีแต่ของวัดนะคะ
ถ่ายรูปเอากล้องมาถ่ายได้นะคะพี่เดี๋ยว
หนึ่งร้อยก็ได้ค่ะพี่หนึ่งร้อยก็หยิบได้
ค่ะร่วมบุญหนึ่งร้อยได้ อันนี้มีสีพึ่งนะ
อะไรว่ากันดีแล้วไป
ค่ะมีเหรียญอ่ามีพระศิวลีนะคะแต่ร่วมบุญหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวเร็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 ว
เดี๋ยวเราเลือกผัดด้านนี้นะคะ
เรียนค่ะ
เร็ว
Wi-Fi ให้คนละสี่จุดนะคะ ทำไมแค่
นะก็มาขอเข้ามากรรมนะที่เขาจะลาลาบวช
ในทางนี้อาจารย์
อ่า
นะผู้ชม
เออเอาไหม เออตามดี
อ๋อได้ได้
เอารับพานมารับพาน
เดี๋ยวสลับได้ค่ะ
อุกาสะ วันทามิพันเตสัพพังอปราทัง
เดี๋ยวเราเลือกของหนูด้านนี้นะคะ
ธรรมทัง พยากตัง วดูยังสามินา
วัดใหม่สุบิทารามผู้ชม
ตัง ไม่หัง
ก่อนได้นะคะ พี่เข้ามาเลือก
สาธุ
ค่ะรับที่มาแล้วขอถูก
สาธุ อนุโมทามิ ใจกรรมสาม วจีกรรมสี่
อังคารยกเว้นขาว
มโนกรรมสาม กรรมทั้งสามเหล่าใด
อ่า
ที่ข้าพเจ้าได้เคยสบประมาทโดยหลวงพ่อขอหลวงพ่อจงอโหสิกรรมให้แก่ตัวข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
จะมี
ตามน้ำเข้าสู่พระนิพพานนิพพานะ
ร่วมบุญกันได้ค่ะร่วมบุญหนึ่งร้อยรับวัตถุมงคลแถวหน้าได้หนึ่งขีด
ปัจจโยโหตุ
เดี๋ยวเราเลือกฝั่งด้วยนะคะพี่
นะคะร่วมบุญกันได้ ได้ได้เงินปักถุงไปยัง
ได้เลย
ได้เงินปักถุงยังคะได้แล้วนะร่วมบุญกันได้ค่ะมีเหรียญพระรักนะได้ลูกเหรอ
เอาผ่านให้น้องสิเอาถ่ายรูปเร็ว
นั้นร่วมบุญหนึ่งร้อยเลย ปัจจัยที่ร่วมบุญนี้ซื้อ
หนึ่งสองสามจริงครับหนึ่งสองสาม ดูครับหนึ่งสองสามหนึ่งครับ
ๆอ้าว
เอาใส่ถังแล้วจ้ะใส่ถุงเลยลูก เอาใส่ถุงให้แม่เลยลูก
เออ
ปัจจัยจบแล้วใส่ขันได้เลย
ไปโชคดีพอไปโชคดี
อันนี้เป็นรูปของพระลักษณ์หน้าทองนะผู้ชมนะที่พระอาจารย์เต่าที่เขาลงนะแล้วก็มาครอบอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม พระลักษณ์หน้าทองเนี่ย เก่งในด้านมหาโชคมหาลาภและมหาเสน่ห์ท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นรูปเดียวกันนะครับอันนั้นเป็นรูปใหญ่แต่นี่เป็นรูปเล็กที่อยู่ตรงนี้นะ
ขอพรแล้วก็
คนจะมาขอพรแล้วก็
ขอพรนะเราอยากขอตรงไหนขอได้เลยนะคะไม่พูดนะเลขมงคลนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะที่อยู่ที่ วัดใหม่สุริทรามที่มีคนรอรอคิวพอสมควรนะท่านผู้ชมนะ รอคิวแล้วก็ อีก หลายร้อยคนอ่ะพูดง่ายดีกว่าหลายร้อยคนที่ท่านรอคิวอยู่นะท่านผู้ชม หลวงพ่อท่านก็เมตตานะก็พยายามจะลงให้ครบทุกคนแหละนะครับท่านผู้ชม
แม่ลองจับดูก่อนไม่เป็นไรค่ะแล้วก็มีหน้าเล็กอันนี้นะคะสี่ร้อย ได้ค่ะคนสวยได้ลูก
ไม่ตา
แม่เรื่องเร็วลง
นี่ก็จะเป็นมุมของ
ทาท่องคาถาก่อนเลยค่ะแล้วก็ทาที่ฝีปากเรานะ
วัตถุมงคล นะครับ มีหลายอย่างนะวัตถุมงคลเนี่ย
อันไหนตาเป็นเป็นได้ได้
ได้ได้แดงอ่ะได้มงคล
นะ
อันนี้ครับเนี่ยหลักฐานหลักฐาน
อันนั้นเป็นพลังค่ะแม่ พลังหน้าทองเสน่ห์เมตตา จะไปด้วยแล้วนะ จะไปด้วยแล้วพี่
ทำไมอย่างนั้นล่ะคะ
สาธุนะคะพี่ร่ำรวยนะโชคดีนะคะ
นะครับ
ไม่มีทูบน้องโอ๊ตมีมีมีเอานี้หยิบ
ไม่เป็นไรหยิบอันอันอันใส่แก้ว
ปลาร้ามีสีนี้ไหม
เปลี่ยนก็ได้ค่ะพี่ถ้าจะไม่มีก็เปลี่ยนก็ได้ไม่เป็นไร
ได้ได้ค่ะพี่แต่ว่าอย่าไปไว้ตรงที่ต่ำแค่นั้นเองจ้า เพราะว่าเป็น
นะไปดูบรรยากาศกันต่อผู้ชมด้านนอกด้านในนะ
อย่าไปไว้ที่ต่ำ
ถ้าอยู่ด้านในก็จะเย็นนิดนึงเออผมนะอันนี้อยู่ด้านนอกท่านผู้ชมนี่นะพระศิวลีองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็มีคนมากราบไหว้ขอพรเยอะมากที่สุดเลยตอนนี้นะผู้ชมนะ ขอพระศิวลีเนี่ยนะพระศิวลีก็เป็นพระที่นำโชคนะครับคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าพระศิวลีเนี่ยเป็นหลวงพ่อที่นำโชคนะเข้าป่าเข้าดงเข้าอะไรที่ไปบิณฑบาตเนี่ยจะมีคนมาใส่บาตรตลอดมันคือไม่อดไม่อยากอ่ะภาษาชาวบ้านแล้วคือไม่ลำบากไม่อดไม่อยากนะมีทรัพย์ตลอดกาลนะผู้ชมนะ นี่เขามีหีบสมบัติด้วยไอ้บ้า นี่หีบสมบัติเอาแล้วแล้วแล้วได้เลขอะไรเอาจับดู <laughs> เด็กเขาจับหีบสมบัติแล้วเนี่ย สมบัติทั้งนั้นเลยเนาะได้เลขอะไรได้เลขอะไร ได้เลขอะไร เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอืมนี่นะนี่เป็นเลขสมบัติของพระศิวลีท่านผู้ชม ใครที่ชอบแบบไหนนะที่นี่เขามีทุกรูปแบบนะผู้ชมนะให้ผู้ชมได้ชม
อ่ะน้อง ออกไปใส่รองเท้าเลย
นะครับ
ปิดองค์หลวงพ่อพระอุปคุตต่อด้วยหลวงพ่อพระสังฆจายนะจ๊ะแล้วค่อยเดินขึ้นบันได
แก่ตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า ให้เจอแต่สิ่งดี
องค์ใหญ่มากท่านผู้ชมนะ
ให้โชคดี
เดี๋ยวนี้เขา ทันสมัยแล้วนะเปิด
ดี เงินดีสุขภาพดี ให้เปิดน้ำเมตตา เปิดน้ำหน้าทอง เปิดน้ำเศรษฐี เปิดน้ำเสน่หา เปิดวาจาเรียกทรัพย์ ให้ปากมีมนต์ ให้เป็นคนมีเสน่ห์ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครเมตตา ใครเห็นใครอุปถัมภ์ค้ำชู
ฮัลโหลฮัลโหลนี่เป็นพิธีกรรมนะผู้ชมนะ
เปิดดวงเศรษฐีมหาเศรษฐี จงมีแก่ตัวข้าพเจ้า
โอ้
ครอบครัวข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป สาธุ อาหารกลับมาครับ ดอกไม้วางข้างตัวก่อนนะเสร็จแล้วผ้าขาวของเราส่งต่อมาริมสุดนะครับไม่ต้องรอรวบนะครับรับต่อส่งต่อมาเรื่อยๆเลยครับอยู่ในมือส่งต่อเลยนะครับขอความร่วมมือไม่ต้องไปรอรวบเยอะๆนะครับไม่ต้องไปรอรวบเยอะๆ โยมส่งเลยครับส่งต่อเรื่อยๆเลยครับ
นะนี่ก็เป็นการขอขมากรรมอ้าวเนนตื่นยังเนี่ย
จากนี้นะครับหยิบกระเป๋าสตางค์เปิดปากรูดซิปออกมา
อันนี้มีคนหลากหลายนะที่ที่มาร่วมพิธีแล้วก็มีคนมากมายที่อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม
ไม่เปิดมา
นะที่อยู่วัดใหม่สุปดิษฐารามนะผู้ชมนะคือ
เปิดนี้ นะมีใบใหญ่ใช้ใบใหญ่นะยกขึ้นมาเยอะ
เกจิอาจารย์แต่ละรุ่นแต่ละอย่างเนี่ยก็ถือว่ามีความเข้มขลังมีพลังท่านผู้ชมนะ
ๆนะ เวลาขอเราอยากขอเงินแสนเงินล้านพออาจารย์จะให้เอากระเป๋ามาเสก
นะครับที่ที่เขาติดเอ่อ เพิ่มความเย็นนะนี่พระอาจารย์
เอากระเป๋าใส่เศษสตางค์นะใครถือกระเป๋าเศษสตางค์ไม่ได้แค่เศษสตางค์นะ
นี่พระอาจารย์มาแล้วฮะ
ใครไม่พกมาแบมือสองมือรับเงินมือซ้ายรับเงินมือขวาหรือเปิดโทรศัพท์เปิดแอปไว้อธิษฐานขอ
บรรยากาศท่านผู้ชมนะ
สัมปติชานิมาสังสิโมพมมาสมหาเทวาสัพเพยัคขาพระเวพมมาสมหาเทวาอภิราภาวันตุเมยกเลยครับกระเป๋ายกเลยบิเตภาโมหติพุทธมะโอนโมพุทธายะวีระทโยวิรโคนยังวิริสาวิรัตสีวิรัตสาวิทโยพุทธสัพปนิมมะพุทธสัสวะโหเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิอีเมนาพุทธตะโสอิอิโสตะพุทธปิติอินะเปิดมาเปิดโมเปิดมาเปิดพุทธเปิดมาเปิดพาเปิดมาเปิดยักษ์เปิดมาเปิดเปิดโชคเปิดโชคเปิดลาภเปิดลาภเปิดงานเปิดงานเปิดเงินเปิดเงินเปิดอำนาจเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดทรัพย์เปิดสมบัติพญานาคราชใหญ่จงคลายเงินคลายทองคลายโชคคลายลาภคลายทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานที่มาทำพิธีในวันนี้ไปหากินที่หนึ่งทางใดขอดวงชะตามึงทั้งหลายจงเป็นเอกองค์อยู่เหนือผู้เหนือคนไปหากินทั้งสี่ทิศแปดทิศขอจงเป็นที่รักของมนุษย์ดาทั้งหลายให้มีสมบัติเศรษฐีนคราชเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้หมดหนี้หมดสินน้ำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ รวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวยเฮงไม่เฮงเฮงไม่เฮงเฮงไม่เฮงเย็นนี้รวยไหม กี่ตัว สาธุ ตบกระเป๋าแรงๆเงินทองไหลมาเทมานะชาลีติโชคลาภไหลมาเทมานะชาลีติสหาที่ค้าขายทำธุรกิจให้มีกำไรไม่มีขาดทุนให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่ขาดกระเป๋า อ่า โปรดอยู่ในความสงบ ฟังอาจารย์ก่อนอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์กดใครกดโทรศัพท์ขอให้ไม่ได้สตังค์นะเย็นนี้ไม่ถูกหวยนะ เดี๋ยวดอกไม้ทุกคนจะต้องถือติดตัวตลอดเวลา